ครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้ เผอิญเมื่อวานนี่พายุเข้า หักไป เจ็ดแปดต้นครับ พอดีมันค้ำบ่ทันเลยว่ามื้อนี้ก็เลยสิมา แนะนำเนาะสำหรับเกษตรกรสำหรับผู้ใดตอนนี้ อ่า เพราะว่า ช่วงฤดูกาลที่สิเพาะปลูกต่อไปก็คือเหมาะสมที่สุดก็คือออกพรรษาครับปลายฝนต้นหนาว การที่สิปลูกกล้วยในรอบต่อไปนะ หรือออกพรรษาอีกสองเดือนครับสองเดือนกว่าๆก็สิออกพรรษาก็สิพร้อมปลูกแล้ว อ่ะทีนี้เราสิมาแนะนำเนาะช่วงหน้าฝนนี่มันเป็นปัญหาประจำก็คือช่วงพายุฤดูมรสุม แนวมื้อนี้นี่วิธีป้องกันเนาะครับ สรุปกล้วยนี่ กล้วยหอมทองนี่เบิ่งครับเบิ่งขนาดเคี้ยเนาะใบมันหลายเราก็ค่อยแต่งออก แต่ว่าเราสิมามื้อนี้นี่อ่าให้เห็นบริเวณโดยรอบก่อนให้เห็นเนาะอาจสิเป็นไม้ค้ำละงงละย่างอยู่อ่าหลายๆต้นนะครับ เป็นหยังที่ต้องค้ำนี่แหละ ส่วนใดหมู่ค้ำบ่ทันนี่ลงแน่นอนครับ คันพายุเข้าแต่ว่าบ่มีพายุบ่เป็นหยังแต่ว่าลมมันแรงเราก็เลยสิมาแนะนำเทคนิคนะครับ ให้ใส่ไม้ไผ่ครับหนึ่งลำนี่การค้ำหนึ่งต้นก็แค่หนึ่งลำเป็นไม้ไผ่หรือไม้ยูคาก็ได้ครับ บ่จำเป็นต้องมีงามเด้อพี่น้อง บ่จำเป็นต้องมีงามครับเพราะว่าเราสิใช้วิธีการมัดเอาหรือรัดเอา นี่ให้มันสูง กว่าเนาะให้มันสูง สูงกว่าเครือกล้วยขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้น เราก็มากลนที่นี่อ่ะกลน ห้ามค้ำแนวทะแยงออกมาสี่สิบห้าองศาครับ ให้ค้ำให้ในแนวได้เกือบเก้าสิบองศาครับ ให้มันค้ำขนานกับลำต้นเลยครับแล้วก็ก้นนี่ลงไปนี่ ประมาณนะครับหันเป็นไปได้อยากอยู่ดีกะประมาณหนึ่งศอกครับ อันยังบ่ได้เลยกะจากสามสิบเซนก็ได้ฮะ พอให้มันอยู่เนาะเราก็ก้นแบบนี้นี่ ก้น เพราะว่าให้มันได้ ลั่งอย่างน้อยครับยึดลั่งไว้อย่างน้อยอ่ะ โอเคนี่เราก้นได้ประมาณนี่ผมบ่ก้นลึกเพราะว่า อาศัยว่าให้ไม้นี่มันได้จับยึดซื่อๆ เอาลงไปปุ๊บนี่ เมื่อเฮาไม้ลงปุ๊บไม้มันสิขนานกับลำต้นแบบนี้ครับอ่า เฮาหาวิธีนี่สอด วิธีขั้นตอนนี้ก็บ่ยากปานใดดอก สอด อันเนี้ย สอดไอ้ ไม้ที่เฮาสิค้ำนี่ ให้มันอยู่ใกล้ เครือกล้วยได้มากที่สุดเนาะ อ่ะเมื่อเฮาได้แล้วอันว่าเฮาก็ ฝังลงไปนะครับแบบนี้ แบบนี้เฮากับ เดี๋ยวคลิปต่อไปแจ้งเบิ่งอีกอันนี้มันสิยาวเนี่ยเฮาก็ไปรัด ตรงคอหรือเครือกล้วยหนึ่งปอ มารัดคอนี่ครับคอบนเขาหนึ่งปอแล้วก็มารัดคอล่างอีกหนึ่งปอครับ อ่ะเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับวิธีการรัดครับ